ก็กล่าวสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะเล่น Blox Fruits ep สอง ไปรับชมกันเลย ก็มาแล้วนะครับ นี่คือชื่อของผมนะครับ ใครเจอ ก็กล่าวทักทายด้วยนะ ไปฟาร์มบอสกันเถอะ ทุกคนเราเจอโป คนนี้ใช่ คนนี้ครับ มันโป เพื่อนผมบอก report มัน อึ้ง ก็หาโป
ที่พอ
ขาบอสกัน จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บตีไป จึ๊บผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้ว แต่ก็ทำอยู่ ใกล้ปิดเทอมแล้ว หรือว่าวันนี้วันที่สิบหกใช่ปะ
ได้
ก็ตาย มาแล้ว จุด จัดการมัน โจมตีมัน ตายละ ไป การมันเลยเพื่อน จึ๊บจึ๊บ แกตายเนี่ยไอ้เจ้าบอส ต้นหอมมันไม่ค่อยเป็นบล็อกเท่าไหร่ โอ้โอ้ ลืมแอร์ลืมแอร์ ให้พูดทักทายหน่อยเพื่อน พูดเลยเอาเพื่อน
ผมก็เลิกเก้าติ
อย่าเสียงดังเพื่อนเฮ้ยใครวะ เพื่อนมีคนใช้ผลมังกรนะเพื่อน
มาแล้ว
เฮ้ย ถึงบอเบลเก่าเพื่อน คิดว่าโหดมากเลยครับโหดจริง ตายปะเอ้าเฮ้ย ตาย เหี้ย เพื่อนมึงพูดดังๆหน่อย
อ่ะอ่ะมีคนดูครับ ใช่
โบ
ไม่ใช่
อ๋อไอคนนั้น
มาฆ่ามันดีกว่า
กระทืบมันแล้วเฮ้ย โยรู โยรู อุ้ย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 โหดเกินไปเปล่าพี่ชาย นี่ดิครับรออะไรอ่ะ นี่ นั่นเราตายแน่นอน ขึ้นไปขึ้นไปหนีดิครับ โอ้อะไร พิมพ์ด่าเราไหมวะ
นะ
ช่างมัน
บ๊ายบาย
อยากเสียค่าหัวเราจะทำเซเบอร์ วี สอง นานๆทีเพื่อนจะได้ออกคลิป ออกเลย จุดตัดภาพเลย มาแล้ว เอาบอสไปเลย มาดิ พูดหน่อยเพื่อน
อยากไป เข้ามา
เฮ้ยมึงเป็นไรวะ คำหยาบคำหยาบ อะไร เทคนิคมุมดี
ก็ตีด้วย มันมัน
โอ๊ะ คนว่ามีสมองด้วย
มัน
โทษโทษแคบ เตรียมดิพวก ไม่ได้เวลเลย
เอือ
กระจอก อีฮาคิผมขึ้นตัวแล้ว เย่ ผมขึ้นเฮ้ยได้ดาบ
เดี๋ยว
เอามาทำเพื่อ
อืม
เฮ้ย
จะรู้
บักตำบักฮู บักตำบักฮูครับนอน
อยากให้มันดูคน
บักตำบักฮู เอามาทำไมเนี่ย
กิน กินไม่ได้แต่อืม
ตัดภาพไปเลย ทุกคนครับตอนนี้เราก็จะสุ่มผล แต่ว่าสุ่มผลให้เพื่อนจะได้ผลอะไร อือหือ อือหือผลโหดที่สุดในโลก โคตรกาก เอ่มทุกคนครับตอนนี้แบตเหลือสาม เดี๋ยวสงสัยต้องนับเป็น อี พี เป็นที่ หนึ่งจุดห้าใช่ อี พี หนึ่งจุดห้า เอ้ยมึงพูดหน่อยเพื่อน จะแฮกแฮกทำไมวะ คำหยาบ จะเกิดบอเนี่ย
ไม่รู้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 
พูดมากว่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
เงียบๆหน่อยเด้เราจะไม่ข้ามแล้วนะ ตีบอสปิดคลิป อี พี หนึ่งจุดห้า เพราะคลิปมันสั้นเกินไปนี่ มันจะสู้บอสด้วยวิธีลูกผู้ชาย ก็คือ ที่เขาใช้กัน ทั่วบ้านทั่วเมือง เอ้ย คิดว่าคนเก่งมากหรือไงครับ ไอ้น้อง กระจอก เฮ้ย ทำไมมึงเนี่ย เฮ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย
เจรีบแอร์ไลน์เลยว่ะ
แตก อีกสักตัวจะเป็นไรไป เฮ้ แฮกแฮก ฮ่าฮ่ามาฮ่าฮ่าเฮ้ยดึกยังนอนนอนแล้วเจอ
หมด อืมอะไร
รอบนี้ผมจะไม่ใช้วิธีขี้หมานะ
อืม
ให้มึงออกดิเพื่อน
กูจะไปฟาร์ม
ตีสักตัวปิดคลิปอ่ะเพื่อ เพื่อนเพื่อนเพื่อนต่อยหน้ามึง
อุตส่าห์มา
ถ้าเซิร์ฟเดียวกันมันนี่อ่ะ
อุตส่าห์มาด้วยแต่ไม่ได้อะไรเลย
ก็มึง damage เบาเกินไปไง ไม่ขยันฟาร์มอ่ะ มึงเป็นอะไร มึง เม้นมาเยอะๆหน่อยนะ ที่ผมไม่ค่อยมีใครเม้นเลย คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาคลิปแรกของผมไปพากย์ ใช่เอาไปพากย์
มาเกิดโอเค
เราดูเลย ใครแบบไม่ชอบแบบพากย์ก็ไม่เป็นไร มา ให้มึงรีบเข้าดิเพื่อน
กำลังเข้าอยู่เข้าเข้าอันตอนเนาะ
ไก่ เพื่อนมึงรีบเข้ามา
กำลังเข้า
แบตจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ทำไมมัน ไม่ใช่บอส ตามีปัญหาหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่เกิด
เออ มึงนี่มาตี อุ๊ย วัก เกือบตาย เนี่ย แค่มาตีทักทาย
มา
เอลายัง
เอวา โดน
เสียงเป็นไรให้ควาย
มาเร็วเร็ว
ร่างแรกร่างแรกเราไม่สู้หรอกสู้บุไม่ใช่สู้
ตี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 
ตีเยอะเพื่อนแล้วกูจะไปตี
ตีตีตี ตีตี
ถ้ามึงตีปิดเปลี่ยนร่างได้
เกลือ
โอเค
เต็มเต็มกูเลย เดี๋ยว
ไม่มี เอฟ ซี เลยเย้
เดี๋ยวเรากูด้วย เรากูให้ไปฟันก่อน
ตาย ร่างทรงแล้วนี่คือชื่อผม มา มาพิมพ์ด้วย นะ อยากเล่นด้วยไหมคลิปหน้าเดี๋ยวทำออสตาให้ก็ได้
ก็ได้ ตั้งแต่พาแต่เลย
เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมันมาเล่นออสโตด้วย อยากให้ทำแค่ซุมเลตูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะ
เอ้ย
ก็ถ่ายโพสต์ก่อน